เหตุการณ์ดราม่าเกิดขึ้นนะครับในเกมของเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตรงนี้แหละครับที่ยังคงเป็นที่พูดถึงเป็นที่
Williamson knelt down in his path. Rodri, that's ridden up against him. McAllister screams hands.
วิพากษ์วิจารณ์กับ
Doucouré screams hands.
จังหวะที่ลูกฟุตบอลไป โดน ท่อนแขนของโรดรี้นะครับ
Rodri felt his hand was uh, by his side.
แล้วก็ไม่เป็นจุดโทษแต่อย่างใดซึ่ง
Clearly,
ล่าสุดทางเอ
in the immediate term, is not
เวอร์ตันครับ ยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการครับกับทางพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่
interested. Flag has gone up for offside now, but the game will not recommence
ไม่ได้รับจุดโทษ
immediately.
ในจังหวะ แฮนด์บอลตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น
There, there's a twitch. There's a twitch from
ส่วนสำคัญเลยที่เอเวอร์ตันนั้นไม่มีแต้มในบ้านที่กูดิสัน
Rodri. Oh, that's a handball. Is that, if that's not an arm away from the body, then
พาร์ค พ่ายต่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ย ก็ได้มีการ
what is? It's, it's got to be given.
เอ่อเตรียมทำที่จะไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการดราม่าเกิดขึ้นจากจังหวะนี้
Tierney, conversation with Chris Kavanagh.
แล้วก็ ทางผู้ตัดสินเอง ก็ปฏิเสธ
Is, is it high enough?
การให้จุดโทษนะครับ
Does it touch the sleeve?
The Athletic เนี่ย
Is that what might save him?
บอกว่า เดนิสบาร์เรตแบ็กเซนเดลซึ่งเป็น
If that looks penalty.
ซี อี โอ ของเอเวอร์ตันได้ ทำเรื่องร้องเรียนในนามสโมสรต่อทางริ
He wasn't flat to his side.
ชาร์ดมัส
Height of the arm may be an issue.
เตอร์ครับ และโทนี่สโคลซึ่งเป็นสองผู้บริหารในระดับสูงของพรีเมียร์ลีกครับคือตรงนี้คือมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่า
Innocent eyes or
ท่อนแขนมันชัดเจนมากนะครับ
species of
ซึ่งตามกฎเนี่ยถ้าเกิดบอลลงต่ำกว่าแขน
eyes disguising perhaps
เสื้อจะถือว่าเป็นจุดโทษนะครับ
a profound concern here, because this is worthy at least
ซึ่งจังหวะ นี้มันโดนต่ำกว่าแขนเสื้อจริงๆ
of forensic examination.
ซึ่งทางแฟรงค์แลมพาร์ดก็ มีการตำหนิ
Will it become an on-field decision?
การทำงานของคริสคาวานาชครับที่เป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ว่าอาจจะผิดพลาดบ้าง
Check is complete.
ส่วนแอชลีย์โคลครับซึ่งเป็น โค้ชทีมเป็นผู้สอนทีมเนี่ยก็ไม่พอใจอย่าง
No penalty.
แรงไปประท้วง
Oh, I'd love to know
กับ
the exact reason
เชียนี่หลังจากจบเกมจนโดนใบเหลืองนะครับซึ่งแลมพาร์ดก็ระบายอารมณ์ในจังหวะดังกล่าวด้วยระหว่างการแถลงข่าวเนื่องจากการที่พวกเขา
for that.
ไม่มีสามแต้มไม่มีหนึ่งแต้มแต่ทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับอยู่
High-ish up the arm. Whilst Chris Kavanagh
อันดับ สิบเจ็ด
has, um,
ของตารางซึ่งมีคะแนนเนี่ย
has made the call. It was a big call,
อยู่เหนือ โซนตกชั้นแค่ แต้มเดียว
and it wasn't a certain call.
ว่ากันตรงนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์นี้การตัดสินของผู้ตัดสินคือเรื่องของ การ
Clear and obvious error?
ดูว่า
Question mark.
แฮนด์บอลหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้มันมีในโซเชียลมีเดีย Twitter บอกว่า เอ้ย
Well, there was an immediate reaction in the stadium.
มีผู้ ตัดสินคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะ
I mean, people could see that it came off Rodri's arm.
ของล้ำหน้าหรือฟาวล์ก่อน เปล่าจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องของการ แฮนด์บอลล้วนๆนะครับว่าโดน
And, and
ต่ำกว่า
maybe I'm wrong, but I thought if it extends away from your body and makes it...
หรือว่า โดนสูง กว่าพื้นที่ แขนเสื้อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยภาพก็อาจจะออกมา
Here's Richarlison!
ค่อนข้างชัดเจน ว่ามีการโดนสัมผัสที่ต่ำกว่าแขนเสื้อแต่ตรงนี้
Williamson knelt down in his path.
คือทางผู้
Rodri, that's ridden up against him.
ตัดสินก็
McAllister screams hands.
มีการตัดสินใจในอีกแบบหนึ่งต้องดูว่าพอเอเวอร์ตันทำการร้องเรียนแล้วเนี่ย
Doucouré screams hands. Rodri felt his hand was uh,
ทาง ริชาร์ดมาสเตอร์ประธาน พรีเมียร์ลีกคุณโทนี่สโคลเนี่ยเขาจะมีความเห็น
by his side. Clearly, in the immediate term, is not
อย่างไรจะ กลับคำตัดสินไหมหรือว่าจะอะไรยังไงก็
interested. Flag has gone up for offside now, but the game will not
ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ครับนั่นคือดราม่าของเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับโรดรี้นะ
recommence immediately.
ครับ
Yeah, there, there's a twitch. There's a twitch from a twitch.
There's a twitch. There's
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรายการ TNN Sport อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออีกมากมายกับทางสถานีนะครับ